ท่านผู้ชมครับ ผมต้องการจะสื่อว่า ไอ้เรื่องการส่งทหารนาโต้เข้าไปช่วยยูเครนเนี่ย จริงๆแล้วครับ พวกชาติสมาชิกเหล่านี้เขาก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาว่าเขาจะมีการจัดส่งไปเมื่อไหร่ ไอ้คำว่าปฏิเสธเนี่ยมันก็คือการเอาจริงนั่นแหละ เหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่พวกเขาก็มักจะมีการเอามาปฏิเสธ ท้ายที่สุดแล้วก็ส่ง เพียงแต่ว่าการส่งดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการส่งทั้งต่อหน้าและลับหลังหรือไม่ เหมือนกับกรณีที่มีการส่งเรื่องของอาวุธเนี่ยนะครับ ก็แจ้งจำนวนไปว่าส่งไป ยี่สิบ ผมมักจะมีการกล่าวอยู่เสมอว่าจำเป็นหรือไม่ฮะจะต้องไปเรียนให้รัสเซียเนี่ยเขารับทราบว่าเฮ้ยอเมริกาจะมีการจัดส่งอาวุธไปแค่ ยี่สิบ นะ แต่ถ้าหากว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาจะส่งไป ห้าสิบ แล้วรัสเซียจะว่าอะไร สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็มาดูกันต่อครับ เรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามยูเครน เรียกได้ว่าก็เป็นกระแสข่าวฮือฮากันมาสักพักแล้วครับ ในกรณีที่ผู้นำฝรั่งเศส เอ็มมานูเอล มาครองครับ ได้มีการพูดถึงกระแสข่าว ที่ต้องการให้ชาตินาโต้นะครับ สามสิบ ประชาติเนี่ย จะต้องทำการส่งทหารของตนเอง เข้าไปช่วยเหลือยูเครน พวกเขาไม่ได้ต้องการจะสื่อว่าไปรบกับรัสเซีย แต่เข้าไปเพื่อการป้องกันยูเครนนั่นเอง แต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับ ยังไงซะ มันก็ต้องมีการเผชิญหน้ากันอยู่แล้วครับ ระหว่างทหารนาโต้กับรัสเซีย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้กระแสข่าวตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในช่วงต้นสงครามแล้วครับ กับกรณีที่กลุ่มทหารรับจ้างเนี่ยนะครับ ก็เป็นทหารรับจ้างชาวต่างชาติ พวกเขาก็ได้มีการถูกส่งนะครับ ไปช่วยยูเครนรบ เพราะบางครั้งมันก็ได้มีการเห็นภาพ พวกทหารรับจ้างนะครับที่มาจาก ต่างแดนเนี่ยก็ถูกจับกุม จากทหารรัสเซียก็มี ซึ่งทหารเหล่านี้นะครับ หากว่าโดนรัสเซียจับกุมเนี่ยมีโทษสถานเดียวครับ ไม่มีคำว่าแลกเปลี่ยนตัวประกัน ทหารเหล่านี้ก็คือต้องกินไข่โป้งอย่างเดียว เพราะว่ามีส่วนร่วมในเกมสงคราม กับยูเครน รัสเซียก็จะไม่ปล่อยให้ทหารเหล่านี้นะครับ เล็ดลอดออกมาได้ ทีนี้ในประเด็นที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครองของฝรั่งเศสได้มีการพูดกันมาสักระยะหนึ่ง เรียกได้ว่าพูดกันมาถึง สาม รอบแล้วครับ และรอบที่มันหนาหูที่สุดก็คือว่าฝรั่งเศสเนี่ยจะทำตัวเป็นต้นแบบเลยฮะ ถึงแม้ว่ามันจะมีในแง่ของความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะครับ ในส่วนของการต่างประเทศโดยเฉพาะรัฐมนตรีการต่างประเทศเขาก็บอกว่ายังไม่มีแนวคิด แต่ว่าในฝั่งของประธานาธิบดีของฝรั่งเศส แล้วก็ผู้นำทางฐานบางรายก็บอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แล้วเรื่องนี้ครับก็มีการถูกพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งจากอดีตนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสครับ ก็บอกว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะ ที่นาโต้เนี่ยควรที่จะทำการส่งทหารไปช่วยยูเครน สงครามดังกล่าวนั้นอาจจะลามไปสู่สงครามโลกครั้งที่สาม ความคิดเห็นตรงนี้นะครับก็มาจากนายมานูเอล วาร์ครับ อดีต นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสนะครับ ก็กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับสื่อในโซนของยุโรปนะครับ การจะเอาชนะรัสเซียนั้นจะต้องทำทุกอย่างที่มันมีความจำเป็น และมันก็เป็นเรื่องที่ตัดไม่ได้นะครับ ในแง่ของกรณีที่จะต้องทำการส่งทหารนาโต้เนี่ยเข้าไปกำลาบทหารของปูติน คำพูดแบบนี้ครับก็ต้องการไปโน้มน้าว ฝรั่งเศส โน้มน้าวคนทั่วไปทั้งยุโรปนะครับที่มีความสัมพันธ์กันใกล้ชิด โดยเฉพาะในโซนของยุโรปอยู่แล้ว ผู้ต้องการพูดถึงรัสเซียกับยูเครน ในแง่ของการส่งทหารเข้าไปสนับสนุน ให้แก่ยูเครน และเขาก็บอกว่าไม่ยอมรับได้นะครับ หากว่ารัสเซียเนี่ยจะชนะสงครามครั้งนี้ มันจะเป็นจุดจบ ของคำว่าตัวแทนประชาธิปไตยแห่งยูเครน และมันก็เป็นตัวแทนของความพ่ายแพ้ในทางยุทธศาสตร์ การทหาร การเมือง และวัฒนธรรมของยุโรปครับ การเอาชนะรัสเซียมันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นครับเราต้องดำเนินการด้วยความเข้มแข็งและรวดเร็ว จะไม่มีอุปสรรคขัดขวาง ในทุกๆเรื่องครับ ก็ดูเหมือนว่าคำพูดของเขาเนี่ยก็จะอ้างถึงความคิดเห็นของประธานาธิบดีของฝรั่งเศสก็คือมาคองนะครับ ที่ได้มีการออกมากล่าวเมื่อเร็วๆนี้ โดยที่เขาบอกว่า มันไม่ควรตัดถึงความเป็นไปได้นะครับ ที่จะมีการส่งทหารนาโต้เนี่ยเข้าไปยังยูเครน ความคิดเห็นของมาคงนั้นก็มีขึ้นนะครับในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็นานาชาติครับ เช่น โปแลนด์ เยอรมนี สหรัฐอเมริกา อิตาลี อังกฤษ แล้วก็สมาชิกนาโต้รายอื่นๆนะครับ ก็มีการออกมาปฏิเสธแนวคิดดังกล่าวนะครับ ที่จะมีการส่งทหารเหล่านี้นะฮะไปให้แก่ยูเครน ในขณะที่ทางด้านของเลขาธิการนาโต้นะครับ นายเยนโสเทนเบิร์กนั้นก็ปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ถึงกรณีแบบนี้เช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนะครับ ก็มีโพลสำรวจความคิดเห็นนะครับของชาวฝรั่งเศส พลเมืองชาวฝรั่งเศสมากกว่า สองในสามนะครับ ก็ยังคงไม่เห็นด้วยนะ กับมาคอง ที่จะมีการส่งทหารนาโต้เนี่ยนะฮะเข้าไปประจำการในยูเครน ถึงแม้ว่ามาคองเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นของตนเอง และก็มีการออกมายืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยทบทวนมาเป็นอย่างดีแล้ว ร่วมกับ ชาติสมาชิกนาโต้อีกสองชาติก็คือเอสโตเนียและลิทัวเนียครับก็มีการเข้ามาสนับสนุนแนวคิดของผู้นำฝรั่งเศส ถึงความเป็นไปได้ที่จะต้องมีการส่งทหารเหล่านี้นะครับไปช่วยยูเครนรบ แต่ท่านผู้ชมครับเมื่อมันมีมูลมาแบบนี้นะฮะไอ้ความจริงเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าทุกครั้งนะครับที่นาโต้เนี่ยมักจะมีการจุดกระแสเนี่ยพวกเขาก็จะมีการจุดกระแสมาจากชาติใดชาติหนึ่งของนาโต้ หากจะมีการไล่เลียงกันมาแล้วครับก็เริ่มตั้งแต่การส่งรถยานเกราะรถถัง ท่านผู้ชมก็คงจะรับทราบกันดีนะครับในช่วงที่เวลานาโต้บางชาติเนี่ยต้องการส่งรถถัง มันก็จะมีนาโต้อีกหลายชาตินะครับก็บอกว่าโอ้ยไม่เอาด้วยแหละไม่อยากจะมามีปัญหากับรัสเซียแล้วในท้ายที่สุดก็ต้องส่งรถถังรถยานเกราะ เหมือนกับกรณีที่มีการไปขอเครื่องบินแบบมิกยี่สิบเก้า ตอนแรกก็มีการจุดประกายมาเพียงแค่ชาติเดียวส่วนชาตินาโต้ที่เหลือก็มีการออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่เอาด้วยอ่ะไม่อยากจะจะล้ำเส้นแดงผลสุดท้ายก็ต้องมีการส่งเครื่องบินแบบมิกยี่สิบเก้าก็ล้ำเส้นแดงอยู่ดีแล้วก็เหตุการณ์ที่จะมีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ตอนแรกก็มีการเสนอเพียงแค่ชาติเดียวโปแลนด์ แล้วก็มีนาโต้หลายชาติก็บอกว่าไม่เอาด้วยอ่ะไม่อยากจะมามีปัญหากับรัสเซียทำไปทำมาครับก็ช่วยกันใหญ่เลยฮะทั้งสนับสนุนการฝึกอบรม การจัดส่ง อาวุธต่างๆเครื่องบินขับไล่ให้แก่ยูเครนต้องการให้ยูเครนนำไปใช้ ท่านผู้ชมครับผมต้องการจะสื่อว่า ไอ้เรื่องการส่งทหารนาโต้เข้าไปช่วยยูเครนเนี่ย จริงๆแล้วครับ พวกชาติสมาชิกเหล่านี้เขาก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วครับ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับเวลาว่าเขาจะมีการจัดส่งไปเมื่อไหร่ ไอ้คำว่าปฏิเสธเนี่ยมันก็คือการเอาจริงนั่นแหละ เหมือนกับทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับที่พวกเขาก็มักจะมีการออกมาปฏิเสธ ท้ายที่สุดแล้วก็ส่ง เพียงแต่ว่าการส่งดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นการส่งทั้งต่อหน้าและลับหลังหรือไม่ เหมือนกับกรณีที่มีการส่งเรื่องของอาวุธเนี่ยนะครับ ก็แจ้งจำนวนไปว่าส่งไปยี่สิบ ผมมักจะมีการกล่าวอยู่เสมอว่าจำเป็นหรือไม่ฮะจะต้องไปเรียนให้รัสเซียเนี่ยเขารับทราบว่าเฮ้ยอเมริกาจะมีการจัดส่งอาวุธไปแค่ยี่สิบนะ แต่ถ้าหากว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาจะส่งไปห้าสิบแล้วรัสเซียจะว่าอะไร